เป็นดราม่าในวงการธุรกิจแล้วก็วงการตลาดไม่น้อยนะครับหลังจากที่ทางจีนเนี่ยมีการเปิดตัวแอป Temu นะแล้วมันเออบุกเข้ามาในการตลาดของไทยเนี่ยอย่างรวดเร็วแล้วก็ฉับฉับพลันจนมีดราม่าโอ้โหนี่จะมาแย่งเออชาวบ้านในการทำมาหากินอีกหรือเปล่าเนี่ยนะเพราะว่าเนี่ยมี Shopee ใช่ไหม Lazada แล้วก็ TikTok ตัวนี้ก็ขายของได้ ปรากฏว่าล่าสุดนี้ครับหลายคนลบแอปนี้แทบไม่ทันครับแอป Temu เป็นอีคอมเมิร์ซของจีนเนี่ยนะครับเพราะว่า นักข่าวพิธีกรผู้ประกาศคนดังอย่างพี่ต๊ะนารากรนะครับมีการออกมารีวิวสินค้าที่สั่งมาจากแอป Temu เผยสั้นๆคำเดียวครับห่วยคุณภาพแย่ ลบแอปทิ้งในทันทีโอ้พี่ต๊ะบอกสั่งในไปซื้อเองหรือใน Shopee อะไรเงี้ยน่าจะยังดีกว่าและราคาเนี่ยนะครับทั้งหมดที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทถือว่าแพงมาก เนี่ยครับโดยนางสาวนารากรติยายนหรือพี่ต๊ะผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะพี่ต๊ะโพสต์ Facebook ครับรีวิวเมื่อสั่งสินค้าจีนจากแอป Temu แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในเครือของบริษัทยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซสัญชาติจีนนะคะขณะนี้เนี่ยเพิ่งเข้าตีตลาดไทยนี่พี่ต๊ะบอกว่ารีวิวของแอป Temu นี่คือของที่สั่งมาจาก Temu ครับสั้นๆคำเดียวคือห่วยทั้งคุณภาพและราคาสี่ชิ้นทั้งหมดเนี่ยทิชชู่เปียกทิชชู่อะไรต่างๆที่ที่เห็นกองอยู่เนี่ยคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทถือว่าแพงมากลาก่อนลบแอปทิ้งทันทีจบกัน พี่ต๊ะโพสต์คลิปรีวิวให้ดูชัดๆครับแต่ละอย่างที่ซื้อเนี่ยนะครับแกะออกมารีวิวโดยพบว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยมีคุณภาพที่แย่ ทั้งกระดาษเช็ดพื้นหรือแม้แต่กระดาษทิชชู่แผ่นบางมากจนแทบจะใช้งานไม่ได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เนี่ย แพลตฟอร์ม Temu เนี่ยนะครับอีคอมเมิร์ซของจีนเนี่ยเข้ามาตีตลาดไทยรวมถึงตลาดอื่นๆทั่วโลกเลยทำให้หลายคนกังวลว่าเงินจะถูกส่งกลับจีนโดยไม่ได้จ่ายภาษีให้กับไทยหรือไม่ เรื่องนี้ไปถึงตัวของคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีสั่งสรรพากรกระทรวงดีอีเนี่ยตรวจสอบ Temu เลย ยืนยันว่าทำการค้าที่ไทยต้องเสียภาษีและถ้าพบเจ้าที่รัฐเอี่ยวเนี่ยจะดำเนินการเช่นเดียวกันทีนี้เนี่ยเราไปดูคลิปที่พี่ต๊ะนารากรเนี่ยมีการโพสต์รีวิวแบบชัดเจนตรงไปตรงมาครับ
มาดูนะคะจะรีวิวค่ะ ของที่สั่งจากแอป Temu นะคะ คุณภาพแย่มากราคาก็แพงค่ะ นี่ตอนนี้ทิชชู่ม้วนแบบนี้ที่ใช้ในครัวเนี่ยนะคะ ดูสิคะของม้วนแค่เนี้ยบางมากเลยค่ะ ดูสิเนี่ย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 ไม่เหมาะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็กะว่าจะเป็นแบบว่าใช้เช็ดถูพื้นนะคะ บางมากค่ะเนี่ยดูสิ บางมากนะคะเนี่ยในขณะที่ปกติที่เราสั่งเนี่ยมันต้องมีมีความหนาแบบนี้แล้วก็มีความนุ่มนะคะ แล้วก็กระดาษอันเนี้ยนะคะที่เป็นแบบคล้ายๆเป็นผ้าเนี่ยเอาไว้เช็ดมือเช็ดอะไรนะคะคุณภาพแย่มากอะพื้นหนึ่งมีแค่เนี้ยในขณะที่ตั๊ซื้อที่เนี่ยซื้อที่ห้างเนี่ยนะคะผืนมันก็จะมีความหนาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นผืนใหญ่เห็นไหมมันเนี่ยอันนี้ใช้มาหลายวันแล้ว และอันนี้ค่ะจะลองใส่มาใช้เวลาล้างจานเนี่ยเห็นไหมมาแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะ ชิ้นหนึ่งห้าสิบบาทเนี่ยทิชชู่แบบเนี้ยเทียบกับที่เราซื้อเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราเนี่ยคนละเรื่องเลยนะคะของซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราดีม้วนใหญ่กว่านะคะ แล้วก็มีความหนามากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ Temu เนี่ยเลิกเลย เลิกเลย ไม่ต้องสั่งลบแอปทิ้งเลยค่ะ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ